ก็น้องเขาจุดแล้ว
เชิญทุกท่านนะครับ ด้านหน้าเวทีนะครับ มาล้อมวงที่ขนมเค้กนี้นะครับ เชิญครับ เชิญด้านหน้าเลยครับ เข้ามาให้อบอุ่นหน่อยครับ อบอุ่นหน่อย ใกล้ๆ กันครับ โอ้ ดีมากเลย ขอบพระคุณมากเลยครับ ช่วยกันร้องเพลงด้วยครับ
Happy birthday to you.
ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ชัยวัฒน์นะครับ ได้โปรดอวยพร ให้กับ พี่นันนะครับ เรียนเชิญครับท่านอาจารย์ครับ
ครับ วันนี้ก็ เป็นวันดีวันพิเศษนะครับสำหรับทุกท่าน
N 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 N
ขอพูดหน่อย
เขาจะอวดพูดเลย
ครับ
N
ขอบคุณครับ ก็วันพิเศษสำหรับคุณนันวันนี้สวยด้วยสวยเป็นพิเศษจริงๆครับก็เข้าใจนะครับเรา ทำงานบริการ นะครับก็ต้อง เอาใจแขกแล้วก็ต้องเหนื่อย
ครูขึ้นไปอยู่ข้างๆสิคะ
น้องๆทั้งหลายที่มาเนี่ย
ขอโทษนะคะ
เป็นคน มาช่วยนะฮะมาช่วยนะครับ ก็หวังว่า ทุกคนที่มาเนี่ยก็จะพอใจขาดเหลือยังไงก็คุณนั้นก็คงช่วยบริการให้นะครับขาดเงินไม่เกี่ยวนะครับ มีอะไรที่ไม่ถูกใจ ก็บอกได้นะครับ ครับ ก็ท้ายนี้ก็ขอให้ คุณนันมีความสุขนะครับคิดอยากได้อะไรก็ให้ได้สมความปรารถนาแขกมากันแน่นทุกอย่างนี้ทุกวันเนี่ยอยู่ได้นะอยู่ได้ ขอให้โชคดีร่ำรวยร่ำรวย ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นสุขภาพดีนะครับให้เรามีสุขภาพด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านอาจารย์ชัยวัฒน์อีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่สละเวลามาร่วมงานในวันนี้นะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ ยังมีการร้องเพลงกันต่อนะครับแล้วก็สนุกสนานร่วม